สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับพี่ครับ
พิชา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้น้องพีทเรียนวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์พื้นฐานป.1 เล่ม 1ครับ
โอเค
จงพิจารณารูปต่อไปนี้
พิชาเรียนวิชาอะไรคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
อันนี้เรียนเรื่องอะไรคะ
สมบัติของจำนวนนับและศูนย์
โอเค ตอนนี้หิวข้าวแล้ว ทานข้าวกับอะไรครับ
ไข่ปลา
หมกไข่ปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปเป็นชั่วโมงศิลปะใช่ไหมคะพี่ชา
ใช่ค่ะ
วันนี้ Namcha จะมาวาดรูปอะไรคะ
สาวน้อยขี้เมา
ไม่ใช่ สาวน้อยขี้เหงา
สาวน้อยขี้เหงา
โดยใช้สีอะไรคะ
ม่วง
เขาเรียกสีอะไร สีโปสเตอร์ใช่ไหม
สีโปสเตอร์ค่ะ
โอเค อันนี้คือรูปตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวพี่ชาจะวาดแล้วก็ระบายสีโปสเตอร์ให้เพื่อนๆดูกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
เสร็จแล
เสร็จแล้วค่ะ
้วค่ะ นี่คือผลงานของพี่ครับเป็นนกหัวขวาน
นี่คือรูปกวางค่ะ
โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย